คือจะแบบสิวอักเสบเอยสิวอุดตันเอยมาไม่ละเว้น ฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีวิธีในการแบบกู่ยับยั้งทุเลามันอะไม่งั้นมันก็จะแบบหนักกว่านี้ สวัสดีค่ะ แพรแพรซิวค่ะ วันนี้แพรมีวิธีรักษาสิวแบบฉบับของตัวเองนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็คือประหยัดไม่ต้องเสียตังค์แพงๆ เพราะว่าอะไรคะ ขี้งกเหมือนเดิมคอนเซปต์นะคะ แล้วก็รักษาสิวได้จริงๆนะคะ อันดับแรกจะเป็นพวก cleansing เช็ด makeup ต่างๆนะคะ ว่าจะใช้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีออกมาเยอะแยะมากมาย กระทั่งคนที่ไม่แต่งหน้า จริงๆแล้วก็ควรที่จะเช็ด cleansing ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยมาเกาะหน้า ควรจะเช็ด cleansing ทุกครั้งก่อนล้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะ เป็น cleansing แบบ water แบบนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้เลยอย่างที่บอก อย่างอันเนี้ยแพรก็ใช้เป็นตัวที่มันแบบช่วยเรื่องสิวด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนแบบบวกๆไปอีกอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันไหนที่แต่งหน้าหนักๆก็จะใช้เป็นแบบเนื้อ oil ไปด้วย oil เนี่ยถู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 หน้าให้หมดก่อน แล้วก็มันก็จะเป็นน้ำนมแล้วก็ล้างออกมาแล้วก็เช็ดแบบเป็น cleansing water อีกทีนึงวันไหนแต่งหน้าหนักๆก็จะแบบบวกบวกสองต่อไปอีกนะคะ ขั้นตอนที่สองเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการล้างหน้าแบบจริงๆแล้ว ก็แพรก็จะใช้ตัวนี้เป็น ZiiiTWash นะคะ เจลล้างหน้า ZiiiTWash ตัวนี้ สาวๆที่แบบว่าผิวหน้าแห้งหรือว่ารักษาสิวแล้วมันมีการแบบผิวแห้งเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ใช้ตัวเนี้ยดีนะ เพราะว่าเขามี พี เอช balance นะ ห้าจุดห้า เหมือนไปปรับสมดุลปรับ balance ของผิวอะมันก็เลยเหมือนทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้แบบอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งขึ้น ผิวหน้าตอนหลังใช้เนี่ยจะแบบไม่ตึงไม่เอียดเลยนะคะทุกคนเขาไม่มีแบบส่วนผสมของสบู่ที่จะไปให้หน้าเราแบบแห้งหรือระคายเคืองขึ้นนะคะทำให้หน้ามันชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะ เหมือนมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ด้วยก็คือ work มากสำหรับการดูแลเรื่องปัญหาสิวสำหรับคนเป็นสิวนะคะ อ่อนโยนมากเลยนะตัวนี้ โอเคมากใช้ตั้งแต่เด็กจนโตเขาจะไปช่วยตั้งแต่ต้นเหตุอะไม่ได้ช่วยปลายเหตุคือช่วยตั้งแต่สาเหตุของการเกิดสิวต่างๆ ขั้นตอนของการล้างหน้าให้สะอาดหมดจดเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการรักษาสิวนะคะ ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดใช้ได้นานมากกว่าจะหมดคือหยดหนึ่งอะทั่วหน้าแล้วราคาก็คือไม่แพงด้วยคราวนี้ก็มาขั้นตอนของปลายเหตุกันบ้างคือขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นขั้นตอนของการกดสิว ขั้นตอนนี้เนี่ย สามารถที่จะกดเองก็ได้ ถ้าใครกดเป็นนะคะ ทุกคนหรือว่าเป็นสิวอุดตันที่เยอะมาก แนะนำให้เข้าร้าน ให้เข้าร้านให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนกดสิวให้นะคะ เรากดเองแล้วแบบกดไม่เป็นอะหน้ามันก็จะพังก็จะเห่อะเข้าร้านไปกดสิวบ้าง อย่างน้อยแบบสามเดือนครั้งอย่างเงี้ยก็ได้สิวอุดตันเนี่ยวันหนึ่งนางก็จะประทุกลายเป็นสิวอักเสบ แล้วคือถ้าเขามีอยู่ในหน้าของเราเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเขาจะรอวันกลับมาแก้แค้นเรานะคะทุกคนขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นขั้นตอนที่เราอาจจะแก้ที่ต้นเหตุแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นอยู่นะคะก็แนะนำให้อาจจะต้องใช้ยาเกี่ยวกับเรื่องสิวนะคะเรื่องของละลายสิวอุดตันเรื่องของฆ่าเชื้อสิวต่างๆนะคะอ่ะอย่างของแพงเนี้ยขอซื้อยาที่คลินิกมาทาก่อนล้างหน้าอันนี้ช่วยเรื่องสิวอุดตันแล้วก็ตัวนี้เหมือนใช้จะหมดแล้วเป็นฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนตัวนี้ก็จะแบบผลัดเซลล์ผิวลดสิวอุดตันแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบลดรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราซื้อเป็นยาเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยมาใช้อะก็จะแบบไม่แพงเท่าการไปเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยประหยัดปะประหยัดไปอีกวิธีที่ห้าวิธีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นวิธีที่ถ้าเราเกิดสิวแล้วเราอยากให้สิวยุบนั่นก็คือการแต้มสิวแต้มสิวเพื่อให้มันหายเร็วที่สุดไม่งั้นมันก็จะอยู่กับเรานานแล้วก็แบบทิ้งรอยไว้อะไรเงี้ยใช้แบบไหนยี่ห้อไหนก็ได้แต่แพรอาจจะชอบใช้ที่มันเกี่ยวกับแบบมีส่วนผสมของ green tea อะชาเขียวอะไรอย่างงี้จะแต้มได้ทุกสิวทุกประเภทสิวแล้วก็ไม่ได้แบบแรงโหดถึงขนาดกัดผิวอะคือโอเคกำลังดีเลยแพรก็ชอบเหมือนกันนี้จะเป็น oil แบบทาๆแต้มๆอันเนี้ยตัวเนี้ยสามารถแต้มสิวอักเสบก็ได้หรือว่าสิวผดหรือบริเวณที่มันเป็นแบบเหมือนแพ้ง่ายหรือแพ้ฝุ่นแพ้อะไรมาเราสามารถที่จะทาได้ถ้าเป็นพวกตรงแพ้หรือตรงผดอะไรเงี้ยเวลาแพ้หน้า sensitive ทาไปอะตอนเช้าตื่นมาจะดีขึ้นเลยนะคือโอเคมากแต่ว่ามันจะรู้สึกร้อนๆแสบๆหน่อยนะคะทุกคนถ้าใครแต้มสิวอักเสบอาจจะแบบอืมแสบๆนิดนึงอาจจะอาจจะต้องทนทรมานนะทำตามกันดูนะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการรักษาสิวของแพรช่วงที่เป็นสิวเนี่ยเราต้องแบบทนุถนอมแล้วก็มีระเบียบวินัยกับผิวหน้าเขาหน่อยทำตามขั้นตอนที่แพรบอกไปทุกขั้นตอนเลยนะดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแพรก็ไปก่อนอย่าลืม subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจ pearsilkstyle ด้วยค่ะบ๊ายบาย